กลับมาพบกับ The Beauty Journal ครับ เปิดบันทึกความงามครับ อีกหนึ่งคำศัพท์ที่คำศัพท์เนี่ยนวัดเพิ่งเคยได้ยินนะนี่เป็นอีกหนึ่งคำศัพท์ใหม่นั่นคือคำว่า
Biology ค่ะ
Biology หรือว่าชีววิทยาของเรานั่นเองครับดีจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจเนี่ยไปรับชมกันครับ การกินแบบ Biology นี่คือยังไงครับ
จริงๆ Biology อาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่ Biology คือคำศัพท์แปลว่าชีววิทยา
ใช่
ก็คือการเข้าใจกลไกธรรมชาติของร่างกายนี่แหละ เหมือนชีววิทยาที่เรียนม.4
ครับ
ม.5 ม.6 ในสายวิทย์นั่นแหละ
ครับ
แต่ว่า concept เนี่ยมันจะลักษณะคือลดการอักเสบลดการพึ่งพิง
อื ม
ลดการปนเปื้อนแล้วใช้สมดุลร่างกายตัวเองนี่แหละในการปรับสมดุล
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งจะพึ่งพาสิ่งต่างๆ แทบจะไม่พึ่งพาสิ่งต่างๆ แต่เป็นการเข้าใจกลไกในร่างกายของตัวเอง
อือฮึ แล้วถ้าคนฟังอยู่ว่าเอ๊ะแล้วจะกินแบบไบโอนี่คือกินยังไงครับ
ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันมีรายละเอียดเยอะมาก คือ concept คือแป้งและน้ำตาลทำให้เกิดการอักเสบ
อืมจริง
เวลาที่เรากินเข้าไป
มีความคล้ายคลึงกับคีโตนะที่แบบว่าคีโตคือแป้งน้ำตาลจะทำให้มีไขมันสะสมถูกไหม
ใช่ แต่คีโตเขาจะเน้นไปที่การดึงไขมันออกมาใช้เป็นการลดน้ำหนักแต่ Biology มันจะเป็นเน้นเรื่องของการลดการอักเสบ
อือฮึ ครับ
น้ำหนักที่ลดเป็นผลพลอยได้
อือฮึ
แต่เน้นเป็นการฟื้นฟูระดับเซลล์ของตัวเอง ก็คือตัดอาหารใดๆ หรือพฤติกรรมใดๆ ที่ทำให้เกิดการอักเสบ
อ่า
ยกตัวอย่างเช่น แป้งและน้ำตาลเวลาเผาผลาญออกมาแล้วเนี่ยจะเกิดที่เรียกว่าอนุมูลอิสระเนาะคือควันอ่ะเหมือนควันรถที่มันไม่ดีอะค่ะเข้ามาสะสมเกาะกินในร่างกาย
อือฮึ
เราก็เลยต้องไปกินวิตามินที่เรียกว่าต้านอนุมูลอิสระ
อือฮึ
เพื่อขับเอาพวกนี้ออก
อือฮึ
แต่ถ้าเรากินอาหารที่อนุมูลอิสระน้อย เราก็ไม่ความจำเป็นต้องกินตัวต้านอนุมูลอิสระ
พอจะบอกได้ไหมครับว่าอาหารที่มีอนุมูลอิสระน้อยเนี่ยมีอะไรบ้าง
จริงๆมันอาจจะแตกต่างกับความเข้าใจที่เคยได้ยินมา
เช่น
มันคือไขมันจากสัตว์
ไขมันจากสัตว์
โปรตีนจากสัตว์
โปรตีนจากสัตว์
ใช่
มีน้ำมันกินกากหมูเจียวเนี่ยกินได้ไหม
ได้ค่ะ
หมูสามชั้นที่ร้านหมูกระทะกินได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะกินหมูสามชั้น
ก็คือ ลดการปนเปื้อนเรื่องของการปรุงแต่งเนาะก็คือ
ไม่ได้เอาไปทำอะไรมากมาย
น้ำจิ้มเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอุตสาหกรรมการแปรรูปพวกน้ำจิ้มเนาะมันต้องขึ้นรูปเป็นเคมี แล้วเอามาทำเป็นแบบสำเร็จรูปให้เราทานซึ่งพวกเนี้ยทำให้เกิดการอักเสบหมดเลย
เหมือนกลับไปสู่ basic ของมนุษย์ยุคก่อนนะเขากินอะไรที่มัน basic มาก
ใช่ เครื่องปรุงที่ปลอดภัยก็คือเกลือ
ๆแล้วว่าจำได้กินอาหารต้นทาง
อาหารต้นทาง
นี่
ไม่พึ่งพิงอาหารแปรรูป
ไม่พึ่งพิงอาหารแปรรูป
แล้วอาหารแปรรูป
ไม่พึ่งพุงเครื่องปรุงมากจนเกินไปนี
จริงๆก็คือหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด
่
เพราะว่าเซลล์ร่างกายมนุษย์เราอ่ะเขาสามารถรับสารอาหารจากอาหารต้นทางได้มากกว่าอาหารที่ผ่านกระบวนการ
ครับ เห็นภาพแล้วว่าเนื้อสัตว์ได้อาหารทะเลได้ไหม
ได้ค่ะ ก็คืออะไรที่มันมาจากธรรมชาติเนี่ย
ที่เป็นต้นทางได้หมด
ใช่
แล้วผักผลไม้ล่ะ
ผักเนี่ยจริงๆกินเยอะก็เป็นคาร์โบไฮเดรตนะ
อ๋อผักบางประเภทมีคาร์โบไฮเดรตด้วย
ใช่ก็
ข้าวโพดนี้จังๆเลย
ใแล้วผักบางอย่างก็ร่างกายก็ใช้คุณค่าน้อยมากๆเลย
อืม
แล้วก็ส่วนผลไม้เนี่ยจริงๆมันคือน้ำตาลฟรุกโตสอ่ะ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นในศาสตร์นี้ก็แสดงว่าเราต้องหลีกเลี่ยงน้ำตาลทุกประเภทอยู่แล้วน้ำตาลฟรุกโตสก็ควร่ต้องหลีกเลี่ยง
มัน ใช ใช่ค่ะ
โชคดีนะครับที่ทุเรียนไม่ใช่ผลไม้ได้ไหมครับทุเรียน
ใน น้ำตาลล้วนๆเลยค่ะ
ใครที่เป็นแฟนทุเรียนอยู่โชคดีนะครับ
แล้ว ใช่แล้ว คนบอกว่าถ้าไม่กินผลไม้แล้วเราจะเอาวิตามินมาจากไหนต้องบอกว่าอาหารถ้าเป็นเนื้อสัตว์เป็นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีวิตามินแฝงอยู่
อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
แล้วร่างกายเราอะต้องการวิตามินแค่น้อยมากๆเลย
อื
แต่การที่เราต้องกินวิตามินเยอะๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะเรามีสารอนุมูลอิสระในร่างกายเยอะก็คือของเสียที่เกิดขึ้นจากการกินนี่แหละ
ม แสดงว่าเราอาจจะเข้าใจผิดในศาสตร์นี้เราอาจจะเข้าใจผิดมาตลอดโดนพรอพากันดามาตลอดว่ากินนู่นนี่นั่นนี่นั่นซึ่งก็เป็นการกินแบบอาจจะไม่ได้เข้าใจจริงๆจังๆเรื่องของร่างกายเราและมันก็จัดการตัวมันเอง
อืม ก็ต้องมาต้าน จริงๆมันมา
กินเพื่อเพิ่มแล้วก็ต้องกินเพื่อต้านตัวมันเองอีก
ใช่จริงๆมันคือเป็นเรื่องของธุรกิจเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมอาหาร
พอดีกว่าครับเราจะไม่ไปแตะตรงนั้นเดี๋ยวจะดราม่ากันนะครับ
อืม ค่ะ ก็เอาเป็นว่าเราคุยกันแง่ที่ว่าทุกคนควรจะต้องตั้งสติ
ครับ
เวลาจะซื้ออะไรกินเนี่ยต้องดูดีๆก่อนว่ามันจำเป็นไหมหรือมันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อ
ชอบที่คุณหมอพูดเมื่อกี้คือเรื่องของอาหารแปรรูปต่างๆหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะเราควรจะเลือกกินอาหารต้นทางที่อย่างน้อยก็เป็นปรุงสูตรใหม่ๆใช้วัตถุดิบที่เพิ่ง
ค่ะ อื ม ค่ะ เรียกว่ากินให้น้อยที่สุดดีกว่าเพราะบางคนกินแปรรูปตลอด all the time 3 มื้อ
เป็นยังไงบ้างนี่ Biology ที่ไม่ได้แปลว่าวิชาชีวะ
เป็นอะไรที่ ใช่ ก็เป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องใหม่ค่ะ
เป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องใหม่แต่นว่าชอบคอนเซ็ปต์ของเขาที่เป็นเรื่องของการกินเพื่อให้เซลล์ของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ
แข็งแรงขึ้น
คือบูรณะจากภายใน
ใช่
ไม่พึ่งพิงสิ่งภายนอก
ไม่พึ่งพิงสิ่งภายนอกอย่าลืมนะทุกคนอาหารที่อาหารแปรรูปอาหารสำเร็จรูปทั้งหลายเนี่ยเลี้ยงได้เลี้ยงนะ
ค่ะ ค่ะ
กลับมาพบกับ The Beauty Journal ครับเปิดบันทึกความงามอีกครั้งหนึ่งคอนเทนต์จะเป็นอะไรฝากทุกคนติดตามนะครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ